ฝุ่น PM สองจุดห้า เมื่อวานหนักแล้ววันนี้หนักกว่าเก่าทำคนไทยอายุเฉลี่ยสั้นลงสำรวจค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ช่วงสายวันนี้นะคะทุกเขตของกรุงเทพมหานครเนี่ยส่วนใหญ่เกินร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับสีแดงนะก็คือส่งผลต่อสุขภาพและระบบทางเดินหายใจส่วนภาพรวมทั้งประเทศนะคะฝุ่นระดับสีแดงเนี่ยกินพื้นที่มากกว่าสี่สิบจังหวัดส่วนใหญ่อยู่ในภาคกลางภาคอีสานที่เหลือจะเป็นสีส้มนะคะที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคสถานการณ์ฝุ่นที่เลวร้ายเนี้ยค่ะเปรียบเสมือนว่าเรากำลังสูบบุหรี่อยู่ทุกวันมีข้อมูลจากริชาร์ดเอมุลเลอร์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์เขาได้คำนวณเปรียบเทียบปริมาณฝุ่น PM สองจุดห้า กับปริมาณการสูบบุหรี่ค่ะพบว่าค่าฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ปริมาณ ยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเทียบเท่าเราสูบบุหรี่แล้วหนึ่งมวนซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคนกรุงเทพสูดฝุ่นพิษเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่เกือบ หนึ่งพันสามร้อย มวนก็น่าคิดนะคะว่าแล้วฝุ่นที่เราเจอกันมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้เหมือนกับว่าเราสูบบุหรี่ไปแล้วกี่มวนกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขให้ข้อมูลค่ะว่ามลพิษทางอากาศเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตมากที่สุดเป็นอันดับห้าของโลกเลยนะคะและยังเป็นหนึ่งในห้าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อ เอ็น ซี ดี และปัจจัยเสี่ยงก่อโรคมะเร็งทั้งยังทำให้อายุเฉลี่ยของคนไทยลดลง หนึ่งจุดเจ็ดแปด ปีค่ะสอดคล้องกับผลการศึกษาของ Greenpeace เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และ ไอ คิว Air เมื่อปี หกสาม พบว่าฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรราว หนึ่งแสนหกหมื่น รายใน ห้า เมืองใหญ่ที่มีประชากรมากที่สุดในโลก สถานการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ประชาชนอย่างเราๆจะควบคุมเองได้นะคะจึงได้แต่เตรียมความพร้อมในการดูแลป้องกันตัวเองซึ่งก็แลกมาด้วยภาระค่าใช้จ่ายไหนจะค่ารักษาพยาบาลหน้ากากอนามัยน้ำเกลือล้างจมูกหรือการซื้อเครื่องฟอกอากาศมาไว้ที่บ้านซึ่งกรมอนามัยบอกว่ามีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน ล้านบาทค่ะยิ่งสำหรับกลุ่มเปราะบางแล้วนะคะที่ไม่ได้มีศักยภาพในการป้องกันตัวเองบอกเลยว่ายิ่งน่าเป็นห่วงทุกคนมองเรื่องนี้ยังไงลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ